โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยพบพ้อกับน้องแหล่ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนที่เรียบร้อยแล้ว โดย มากะมื้อนี้ก็สิกินจิหล่อหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ว่าได้เห็ดปวกก็ได้บ่หลายปานใด ได้น้อยหนึ่งเนาะ ใส่ถุงยางจังว่าหมุ่นบ่ละบ่จัก ใส่คู่นำหน่อไม้พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเข้าไปกันเลยบาดนี้ ลมพัด ลมพัดเลยเนาะ เป็นนั่นลมๆ โต กำลังดังไฟทางแม่เพิ่นกะ สบายดีเด้อน้องลิน
สบายดี
โดยกำลังใส่จิหล่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเด้ ใส่เป็นอยู่บ่ <laughs> เด้ ไคแน่ละเด้ แบบนั้นแล้วเขาใส่จิหล่อนะ เด้ ออกมากะหาหน่อไม้พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดก็ได้น้อยเดียวหนึ่ง ส่วนหลายมันก็อยากอันแห้วๆ เปื่อยๆ เบิดเลย หมดจื้อมัน หน่อไม้ก็ได้ ฮ้อนยังน้องดี
คือว่าพัดลมน่ะก็เปิดอยู่ในนอกหั้นเด้ คือบ่มีโตไข่เลย เออ โตนี้ไข่เออแหละ
มีอยู่โตไข่กับน้องลิน อย่าดึงไข่มันออกนำเด้อ แสบได้มันขั่ว ขั่วสุกนะ
เอ้า ตอนน่ะอีแม่ได้โตไข่บักหลายๆ หนึ่ง เฮาเฮ็ดเผากินเลย
เบิ่งแหน่เด้อ ปัดแหน่เด้อ เข้าหม้ออันจิหล่อเบิดซะเนาะ บ่เห็นแล้วก็อย่าละ จักอยู่ไสเด้เนาะ
แม่จะสับโตมันบ่นี่นะ เบิ่งแน่
ไปนั่งอยู่เทิงเลยปะ
ตัวนี้นี่แดงบ่ได้ดอกนี่นะแม่
สบายดีล่ะน้องดี
สบายดี
โดย อยากนุ่งเสื้อใหม่แล้วบัดนี้น้องดีก็ได้ คือบ่นุ่งโลด นุ่งเองบ่เป็นบ่
แก้บ่ได้
แก้บ่ได้ มาเอ้ยแก้ให้มา
โอเคไหม
ไก่เฮาละว่าแม่อันนี้นะ สองโตนี่
ไก่ชิมเฮาเบิดนี่แหละ
นับเบิ่งดูหาแม่ ได้จักโต จิหล่อนะ มื้อนั้นเจ้าไปอันขุดผู้เดียวพอได้หลาย
นับเบิ่งดูนี่ ตัวนี้ผู้หันใส่
โอ้ มีแต่โตผู้หลายกว่าหมู่ โตแม่น่ะบ่ค่อยหลายปานใด
แม่ อีหยังอันนี้นี่นะ บ่ฮู้ อันนี้ปุ้งๆ นี่ได้
ใส่มันน้องลินเลย ถิ่มโลด
ใส่คอมัน
เลยใส่ขี้แล้วก่อนมันจังนับ
แมวกับหมานี่ก็จั่งแม่นบ่ถืกกันเนาะ กัดกันอยู่
คือเฮากับเจ้าเมื่อคืนนี่แหละ
น้องลินนี่มีแต่ยิ้ม ไผลุกวาบๆ ลุกแล้วไผก็ได้ มื้อหน้าทางน้องแหล่อันดัง เพื่อสิลุกย่างอิหยังก็บ่มี เลยดังยาก
นึกว่าเจ้าดังบ่เป็น
ดังเป็นอยู่ ป้าแดดอีหลีพี่น้องเอ้ย ตำบิดว่ามื้อนี้ว่าสิไปเก็บฟืนกับแม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เด็กน้อยพร้อม ก็เลยไปหากินก่อน บ่ฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่ ยังบ่ได้ไปเลย ให้ทงเพิ่นกะ เห็นเพิ่นแก่ฟืนให้เขาเจ้าขับรถไถ จะหัวยังแม่
โอ้โห
น้องละน้อยกับอันน้องกระทิงหั้นนะ เพิ่นเว้าหยังสองคนเพิ่นอยู่เทิง
เพิ่นเว้ากับการ์ตูน
เว้ากับการ์ตูนก็เป็น
เอาแต้มการ์ตูนแล้วก็เว้าแล้วบัดนี้
น้องลินเพิ่นว่าใส่ขี้แล้วจังนับ <laughs> อยากเบิ่งว่าขุดได้จักโต ขุดสองคนกะ ควายมันกะบ่หลายปานใด เทื่อกะย่างกาย บางเทื่อกะคาตอแล้วกะขุดบ่ได้ บางเทื่อกะหาอันฮูบ่เห็น <laughs> จิหล่อกะขุดยากอยู่ โตอันมันเป็นควายเป็นฮูแหละ ขุดได้อยู่ทางน้องแหละ แต่ว่าโตมันเป็นควายบ่มีฮูน่ะ มันหาฮูบ่เห็น มันหายาก อยู่ในคุ้มแฮงเต็ก แบบคุ้มเก่ามันหั้นเด้แม่ มันไปเฮ็ดอัน มันไปขวาดอยู่คุ้มเก่ามันหั้นเด้ อันขุดหาจั่งใดก็บ่เห็น ปะแล้วทางนี้กะ
มันนั่นลำถึงไว
ถึงไวแต่ว่ามันบ่เห็นเลยแม่ เด็ดปีกออกพร้อมน้องลิน
ไก่แนวไข่อยู่บ่มัน
เขาแล้วเฮาเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ เฮาสิจับหัวเพิ่นก็จับบ่ได้ เพิ่นสิตอด
เราจะสิจับหัวมันเหีย
สิจับซื่อๆ หั้นแหละ
ไข่มันหลายอยู่นะ ตอนพ่อมึงเลี้ยงนั้น ได้แต่เจ็ด
ตอนนี้ก็ 12 โมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กิน ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง หากะมา
ว่าบ่ตะข้าว
สิเฮ็ดจิหล่อกิน เจ้าก็ทันได้กินบ่
ยัง
เฮากินอันนั้น กินข้าวจี่นำเด็กน้อยสองสามคำ แล้วก็ไปนำเจ้าเลย ไปตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องดีเพิ่นไปอาบน้ำผู้เดียวเพิ่น เพิ่นฮ้อนติ มื้อนี้ก็วันเสาร์ วันอาทิตย์มื้ออื่น มื้อวันจันทร์ก็น้องลินก็ไปโรงเรียน ใกล้สิเบิดแล้ว ยังสองสามโต แต่อยากฮู้ว่าได้จักโต ไปขุดสองคน ผัดบ่ได้หลาย ส่ำไปขุดผู้เดียว ผัดใส่แล้ว
นั่นแหละ ไข่มันออก
ออกกะยามันละ ออกหน่อยเดียวเนาะ
กินก่อนนะ คือบีบบ่ได้วะ
อ่ะ เริ่มนับแล้วบัดนี้ ใส่ขี้เรียบร้อย
10 11 2 13 หัวมันจะนับ 14 15 16 17
18 19
8 19 20
นับผิดเลยได้ลิน
เอาหัวมันนะ เฮานับแล้ว
เอานับ นับ บ่ถืกก็บ่เป็นหยังดอก
20 เท่าใดละบัดนี้
ลืมเลยติ
20 เท่าใดเนี่ย
19 หนึ่งลิน
บ่ 20 แล้ว
อ่ะ 21 เฮ้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
น้องลินเพิ่นยังนับอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ ว่าสิได้จักโต
28
อ่ะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้ 64 โต โอ้ย ฮ้องยังเด้เนาะ ไปละบาดนี้
เอานั่นก่อน
ปลาตัวผู้ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นอะไรกินกับเพนมมีแห้งบ่บัดนี้
อืม
<laughs> เฮ็ดก็ได้น้อยเดียว แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ มันบ่มีหลายเฮ็ดก็ได้บ่ออกหลายซ้ำนี่ล้างเรียบร้อยบัดนี้สิขัวเลยสิขัวซะนี่วะ
อืม
ไผ่พร้อมแล้วเนาะ เริ่มขัวแล้วบัดนี้
แกง
เป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย กำลังอันนั้นกำลัง ไผ่กำลังเจียนนั้นกำลังฮ้อนควันแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้
แหละไปใส่แหละแหละ
เราไปเข้าห้องน้ำ ควันแล้วบัดนี้โอ้ไฟบ่ลุก เป่าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เป่าจนลุกบัดนี้ ไปหาก็พอได้แจวอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขัวกิน เป็นครอบครัว
มาเลยเด้ แหละ
น้ำแห้งก็แสดงว่าสุก ลุกก่อนพี่น้องเลย โอ้ยฮ้อนฮ้อน ป้า เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วแหละ ถ่าน้ำแห้งจักหน่อยเนาะ
ว้าว
หอมใช่ไหมน้องลิน
หอม
หอมมาก
ได้กลิ่นอยู่บ่
ได้กลิ่นหั้นแล้ว กลิ่นหอมๆ ขั่วใกล้สิสุก
มาดู
ยังบ่สุกก็สิซิมแล้วบ่น้องลิน
ยังบ่สุก อันนี้เฮาสิปิ้งเอา
สิปิ้งอีก
เพราะมันมีไข่เนาะ เฮาจองเลย
จองแต่ตัวมีไข่เนาะน้องลินนี่เนาะ
มันแซ่บ
มื้อหน้าแล้วไปขุดหลายๆคนคือสิได้หลายเนาะแม่เนาะ น้องลินก็ขุด เอื้อยก็ขุด แล้วก็อีแม่ก็ขุด
บ่ทุกคนได้ เอ้ย เอ้ย จะเต็มกระตาหนึ่ง
ใกล้สิสุกแล้ว น้ำแห้ง
มาขุดขาย
ขุดกินนี่แหละเฮาว่านะ ถ้าได้หลายอีหลีหลอ เพิ่นเลยจั่งขาย น้ำแห้งเลยได้แม่ พอแหละเฮาว่า
พอเลย
นี่มาจี่บักเผ็ดบัดนี้เนาะ
เจ้าคือ
บ่เอาหลาย บ่ มันสิไหม้ อย่าไปใส่ไฟคักหลาย ใส่บนถ่านพี่
บ่ไหม้ดอก ส่ำนี้พอดีแซ่บ
อ้าว น้องลินก็ได้
นี่ อันนี้เด้
ระวังสมัครเด้อ มาใหม่นะฮะ เอ้ย เว้าแล้วเบิ่งเนี่ย
มา มา
อ่ะ ใส่สามหมากพอ หมาก็จักเห่าอีหยัง อ้าว จ้ะ นี่ ขั่วเรียบร้อย นัวๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาทางหลังบ้านบัดนี้ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ 12 โมง 26 นาทีแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไปเถอะ โดยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ทางขั่วจิหล่อเรียบร้อยแล้วก็แม่เพิ่นก็สิแจ่วจิหล่อกินกับข้าวตอนเที่ยงเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อน ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ โดยก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี